ราดหน้ายายต๊ะเฮ้ยพอใจภูมิใจนะคะทำเองกินเองอร่อยเอง เนาะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมา วันนี้จะทำราดหน้านะคะ ราดหน้า ง่ายๆสไตล์ยายต๊ะหมักหมูก่อน หมักหมูเสร็จเดี๋ยวค่อยจะไปเก็บ ผักนะคะ น้ำมันหอย น้ำตาล หมักหมูไว้ก่อนนะคะ รสดี อันนี้ก็หมักไว้ให้มันนุ่มๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยไป เก็บผักแล้วค่อยมาทำกันนะคะ ไข่ให้มันนุ่มนะคะ ใส่ไข่นี่ให้มันนุ่ม แป้งใส่หน่อยนึงนะแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดเยอรมันนะคะ แป้งข้าวโพดเยอรมันนี่มันจะเป็นสีออกแดงๆ นี่นะคะแค่นี้ ใส่เกลือหน่อยนึง นี่นะคะ ไป ทีนี้ไปเก็บผักกันนะคะเส้นใหญ่ก็ทำเองนะคะแต่ยายไม่ได้ทำให้ดูทำครั้งแรกใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนๆแต่ว่ายายไม่ได้ตัดยายก็ได้ฉีกๆเอาให้มันเหมือน อะไรนะ เหมือนเส้นก๋วยจั๊บแต่เดี๋ยววันหลังยายทำกินอีกเดี๋ยวจะ <laughs> เพราะว่ายายไม่มีที่นึ่งยาย ลงในกระทะเอาเนาะไม่มีที่นึ่ง เดี๋ยววันหลังทำอีกเดี๋ยวจะทำให้ดูง่ายง่าย อร่อยด้วยเพื่อนๆเหมือนเส้นสดๆเลย นี่นะคะเพื่อนๆยายจะเอา ยอดคาโนล่า นะ เดี๋ยวยายเขาเก็บเดี๋ยวจะเอามีดตัดเอานะคะ เนี่ยมันจะคล้ายๆคะน้า เด็ดเอาอย่างนี้ดีกว่า ตอนแรกยายว่าจะเอา หักเอา เลยนี่ เด็ดเอาอ่อนๆเนาะ คาโนล่า นี่ที่เขาเอาไปทำ น้ำมันเนาะเราก็มาเด็ดเอายอดอ่อนๆก็จะคล้ายๆผักคะน้านะเพื่อนๆนี่ แต่ตอนนี้ยัง นู่นตอนหลังหิมะ ตกนะโหอร่อยเพื่อนๆมันอร่อยดี นี่นะคะปู่ย่าตายายตาทวดแรดิสนะคะเพื่อนๆ <laughs> ปู่ย่าตาทวดแรดิส นี่ไงนี่แบบนี้นี่ เอาเด็ด เอาไปทำ ไอ้นั่นกินนะคะไม่ได้เอาตะกร้ามานะคะวันนี้ ว่ามาเอานิดเดียว นี่ เอาแถวนี้ด้วยแถวนี้ด้วยนะคะเอาแต่ยอดยอดไปนะคะ เอาแต่ยอดยอด ไปทำ เนี่ยยายขอเก็บก่อนนะเพื่อนๆขอเก็บก่อน เอายอดคะน้าใบหยิกไปด้วยเพื่อนๆเอายอดคะน้าใบหยิกไปด้วยนะคะ นี่ นี่ สวยๆนี่นี่นี่สวยๆ นี่ ป่ะ นี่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  นี่ไป มาเพื่อนๆไปเก็บผักแล้วล้างผักเรียบร้อยแล้วนะคะมีกะหล่ำปีด้วย เนาะนี่ เส้นก็ทำเองผักในสวนกระเทียมของเราเอง เนาะนี่แหละอยู่เบื้องนอกอยากกินอะไร ทำเองทุกอย่างเพื่อนๆ เนาะตั้งกระทะเดี๋ยวจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียม นี่นะคะพอกระเทียมเหลืองตักกระเทียมออก ตักกระเทียมออกเทน้ำมันออกหน่อย นะคะเทน้ำมันออกหน่อย ทีนี้ก็มาทำการผัดเส้นนะคะ ยายผัดหมดเลย เส้นทำเองนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ โอ้ย พอผัดแล้วคิดถึงผัดไอ้นั่นนะ ผัดซีอิ๊วเนาะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วก็ตักออก ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำลงไป นี่นะคะน้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูนะคะ หมูที่เราหมักไว้นะคะ ปรุงรสเต้าเจี้ยวนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวใส่น้ำตาล เดี๋ยวค่อยชิมเอาอย่าใส่ไปเยอะเพราะว่าเราปรุงในหมูแล้วเนาะเราปรุงในหมูแล้ว ซีอิ๊วดำหน่อย รสดีหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ การปรุงรสนี้ตามใจชอบของเรานะคะมีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำก็ใส่เข้าไปยายไม่มีซีอิ๊วขาวนะคะ นี่นะคะเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ผักนี่ก็แล้วแต่เรานะชอบน้อยชอบเยอะก็เรื่องของเรานะคะ เรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของยาย นะคะ เดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็ยุบผักอันนี้นะต้มไปก็เหลือนิดเดียว ถ้าไม่มีเตาเจียวก็สุกี้ <laughs> วุ้นเส้น ก็สุกี้ อะไรมากมายใส่น้ำจิ้มสุกี้ไปก็ สุกี้ จะต้มก่อน นี่นะคะเพื่อนๆเดือดแล้วได้ที่แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งมันแป้งมัน ไม่มีแป้งมันก็แป้งข้าวโพดไม่มีแป้งข้าวโพดก็ ใส่แป้งข้าวสาลี นะคะ อันนี้ก็ ความเหนียวความข้นก็แล้วแต่เรื่องของคุณนะคะ ยายละลายมาแค่นี้ก็ใส่ไปแค่นี้แหละนี่ เสร็จ นะคะราดหน้าปิดไฟ ปิดไฟเตรียมตักเสิร์ฟ ปุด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 เป็นตับแซ่บแท้ ใส่กระเทียมลงไปนี่ ตักใส่ถ้วย เดี๋ยวยายจะเอาไอ้นั่นมาตักเอานี่ก่อนเอาเนื้อก่อนแล้วค่อยช้อนตักเอาน้ำ นี่ เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ยังว่าแล้วนะเพื่อนๆยายไม่รู้จะ ตั้งกล้องตั้งอะไรกับเขาหรอกเนาะเดี๋ยวขอตักก่อนนะ นี่เสร็จแล้วนะคะก็มาเติมพริกป่น แล้วแต่เราชอบ น้ำส้มอันนี้ก็น้ำส้มไซเดอร์ทำเองนะคะเพื่อนๆน้ำส้มจากแอปเปิลไซเดอร์ นี่ พริกไทย ก็ปรุงรสก็แล้วแต่เรานะ เดี๋ยวมาดูก่อน น้ำตาลหน่อยนึงเดี๋ยวขอชิมก่อน เยอะนะเนี่ยจานเบ้อเร่อเลย กินให้สมกับ การอยากเนาะเพื่อนๆเนาะ กินให้สมกับการที่เราอยากกิน อร่อยอร่อยไปได้แล้ว เติมน้ำปลาอีกนิดหนึ่งได้เลย โรยกระเทียมอีกหน่อยหนึ่ง ป่ะเพื่อนๆแค่นี้แหละนี่น่ากินไหม ราดหน้ายายต๊ะเฮ้ยพอใจภูมิใจนะคะทำเองกินเองอร่อยเอง เนาะ ป่ะเพื่อนๆแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปให้ <laughs> เมียฝรั่งยายตากินโชว์ เนาะ อันนี้ทำเองทำเอง เอา